สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 17 ตุลาคมปี 2566 นะครับผมมีข้อมูลน่าสนใจสำหรับในส่วนของผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับ ผู้ที่มีรายได้น้อยครับผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าข้อสะโพกเทียม 200 ข้อฟรีนะครับย้ำนะฟรีนะครับผมนะมีเงื่อนไขอย่างไร มาลองดูข้อมูลแล้วก็รายละเอียดกันนะครับ ข่าวดีครับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ร่วมกับสปสช.รับสมัครผู้ที่มีรายได้น้อยร่วมโครงการจิตอาสา ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าข้อสะโพกเทียมฟรี 200 ข้อ เนื่องในวันสถาปนามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครบ 91 ปีเช็คเงื่อนไขรายละเอียดดังนี้นะครับ เนื่องในโอกาสวันสถาปนามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครบ 91 ปีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติร่วมกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ จัดโครงการจิตอาสาผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าข้อสะโพกเทียมครับปีที่ 5 จำนวน 200 ข้อฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ กลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นบุคลากรจิตอาสาผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียมหรือว่าข้อเข่าข้อสะโพก นอกเวลาราชการครับเพื่อเพิ่มการเข้าถึงการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียมของผู้ป่วยที่มีรายได้น้อยนะครับ คุณสมบัติแล้วก็เกณฑ์การรับนะครับในเรื่องของการเข้าใช้บริการ ต้องมีสัญชาติไทย มีบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไปครับมีรายได้ไม่เกินเดือนละ 20,000 บาทต่อครอบครัวนะ มีสิทธิ์บัตรทองพร้อมใบส่งตัวครับสิทธิประกันสังคมโรงพยาบาลธรรมศาสตร์หรือว่าสิทธิข้าราชการนะครับนี่เป็นในส่วนของคุณสมบัติแล้วก็เกณฑ์ที่ควรตรวจสอบตรวจเช็คนะครับมีปัญหาข้อเสื่อมขาโกงชัดเจนนะครับหรือว่าข้อสะโพกเสื่อมที่มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวันทั้งนี้ผู้ที่สมัครเข้าร่วมโครงการครับต้องผ่านหลักเกณฑ์การคัดกรองจากทีมแพทย์และนักสังคมสงเคราะห์นะครับเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 16 ตุลาคมคือเมื่อวานนี้ ไปจนถึง 15 ธันวาคมปี 2566 หรือจนกว่าจะครบจำนวนนะครับนั่นคือ 200 ท่านด้วยกันนะครับที่จะได้รับสิทธิ์ในเรื่องของการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าข้อสะโพกเทียมตรงนี้นะครับผมก็ 200 ข้อนะครับยังไงก็ท่านไหนที่ประสบปัญหาตรงตามเงื่อนไขก็ลองตรวจสอบหรือว่าประสานหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่หน่วยตรวจศัลยกรรมกระดูกและข้อโทรนะครับ02 926 9313 นะครับตั้งแต่เวลา 13.00 น.จนถึง 15.00 น.นะครับวงเล็บเฉพาะวันราชการนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลนะครับจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินั่นเองนะครับท่านไหนสนใจลองสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับเบอร์โทร 02 926 3913 นะครับผมก็ตั้งแต่เวลา 13.00 น. ถึง 15.00 น. เป็นต้นไปนะครับในเฉพาะวันราชการเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเปิดรับสมัครตั้งแต่ 16 ตุลาคมเป็นต้นไปนะ จนกว่าจะครบจำนวนครับวันที่สิ้นสุดเขาคือ 15 ธันวาคมนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่นำมาอัปเดตสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยเงื่อนไขก็ตามที่บอกไปนะสัญชาติไทยมีบัตรประชาชนซึ่งมีเลข 13 หลัก แล้วก็อายุนะครับ50 ปีขึ้นไปมีรายได้ไม่เกินเดือนละ 20,000 บาทต่อครัวเรือนนะครับมีสิทธิ์บัตรทองนะครับแล้วก็พร้อมใบส่งตัวสิทธิประกันสังคมครับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์หรือว่าสิทธิข้าราชการนะครับมีปัญหาข้อเสื่อมนะครับขาโก่งชัดเจนนะครับหรือว่าข้อสะโพกเสื่อมที่มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตนะครับผมนี้ก็เป็นข้อมูลนะครับทางด้านของผู้สมัครที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยนะครับย้ำอีกครั้งครับต้องผ่านหลักเกณฑ์นะครับการคัดกรองจากทีมแพทย์พยาบาลและก็นักสังคมสงเคราะห์นะครับผมในลักษณะของขาโก่งที่เข้าเกณฑ์โครงการนะครับถ้าเราดูรูปภาพนะครับท่านก็จะเห็นว่ามันมีในเรื่องของตรงข้อเข่านะครับเป็นในส่วนของโก่งชัดเจนวันนี้นะฮะก็นำมาอัปเดตกันนะให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับซึ่งก็เป็นสิทธินะครับสำหรับคนที่มีรายได้น้อยนะครับฟรีไม่มีการเสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะครับสำหรับการจัดโครงการจิตอาสานั่นเองนะครับขอบคุณข้อมูลอีกครั้งครับในเรื่องของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับซึ่งอย่างที่บอกไปนะครบรอบ 91 ปีนะในวันสถาปนานั่นเองนะครับเอาละนี่ก็เป็นข้อมูลที่หลายท่านสนใจก็ลองนะครับศึกษาข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมนะครับถ้าเข้าข่ายรายละเอียดดังที่แบ่งปันไปตรงกับเงื่อนไขก็อย่ารอช้านะครับเพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดตามที่แบ่งปันไปเท่านั้นเอง200ข้อเท่านั้นเองนะก็อัปเดตกันภาพประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นใดโครงการรัฐที่สำคัญหรือสิทธิสวัสดิการที่เกิดขึ้นเพื่อแจ้งท่านไม่พลาดข่าวสารก็อย่าลืมนะครับผมนะติดตามช่องเราไว้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันในครั้งหน้าว่ามีเรื่องเด็ดเรื่องดีเรื่องสำคัญนะครับสำหรับโครงการรัฐอย่างไรนะเดี๋ยวมาพูดคุยกันแน่นอนครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไปขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ